ครับ วันนี้เฮามาจ้วยกั๋นอนุรักษ์ภาษาบาลีล้านนานะครับ กั๋นไว้นะครับ โดยก๋านเฮาไปดูนะ ในบทสวดระลึกเถิงพระพุทธเจ้านะครับ พระพุทธเจ้านะครับ ก็วันนี้ก็มาเถิงต๋อนตี้ 2 แล้วนะครับ ก็เฮามาจ้วยกั๋นอนุรักษ์กั๋นไว้นะครับ อันภาษาบาลีล้านนานะ เปิ้นเขียน เปิ้นจะมีตั๋วซ้อนนะครับ ถ้ามีตั๋วซ้อนแล้ว ตั๋วตังหน้าตั๋วซ้อนจะต้องเป๋นพยัญชนะต้น เสมือนว่ามีไม้ซัดอยู่ตังบนนะครับ หันก่อ อันนี้คือหลักก๋านของตั๋วซ้อนนะครับ วันนี้มันมีตั๋วซ้อนนะครับ มันไม่ บาลีมันจะต้องเขียนไว้เป๋นตั๋ว เป๋นตั๋ว เป๋นตั๋วไปนะครับ บ่มีตั๋วสะกดแล้วนะครับ ถ้าบ่มีตั๋วซ้อนแล้ว บ่มีตั๋วสะกดแล้วนะครับ ยกเว้นตั๋วอังเนี่ยนะครับ ตั๋วอังนี่มันจะมีเสมือนว่ามีไม้หันอากาศ ตั๋วงะ งองูนะครับ หันก่อ อ่านว่าหังนะครับ หันก่อ อันนี้มีตั๋วสะกดนะครับ หันก่อ หังนะครับ หันก่อ อันอื่นๆ อ่านไปเป๋นตั๋วเป๋นตั๋วนะครับ อ่านไปเป๋นตั๋วเป๋นตั๋วของมันนะครับ อันตั๋วประกอบไม้นะครับ ตั๋วประกอบไม้ ไม้ในภาษาล้านนานะ หรือสระเนี่ยนะครับ เปิ้นมีอยู่แปดตั๋วนะครับ อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ นะครับ แล้วก็ตั๋วอัง ตั๋วนี้มันตั๋วนะ ก็ถือว่าเป๋นไม้เหมือนกั๋นนะ สระอังเนี่ยนะครับ หันก่อ อันเฮามาดูนะครับ ตั๋วอะเนี่ย หันก่อ ตั๋วอะเนี่ยมันมีไม้กะซ่อนรูปอยู่แล้ว อยู่ในตั๋วของมันเนี่ยนะครับ อ่านว่าอะนะครับ ตั๋วละนี่มีไม้กะอยู่แล้วนะครับ ในตั๋วของมันนะ ก็อ่านว่าละนะครับ ตั๋วหะเนี่ยมีไม้กัง หันก่อ หรือไม้ หรือตั๋วอังนะก็อยู่ตังบนเนี่ย หันก่อ ก็อ่านว่าหังนะครับ หันก่อ อะละหังนะครับ บ่ใจ้อละหังนะครับ บ่ใจ้นะครับ อันตี้เปิ้นเขานิยมเขียนกั๋น อละหัน อละหัน อละหังนะ อละหันนะ บ่ใจ้อนะครับ อะนะครับ อะละหังนะครับ หันก่อ อะละหังนะครับ อ่านว่าอะละหังนะครับ อันอนะมันบ่มีนะครับ ในภาษาบาลีนะ อมันบ่มีนะครับ อนะมันเป๋นตั๋วอนะ มันบ่มี ไม้ก่ออะ ไม้ก่อมันบ่มีในภาษาบาลีนะครับ ไม้ก่อนะครับ มันมีก็มีไม้กะนะครับ อะละหังนะครับ อะละหังนะครับ เฮา บาลีไทยเปิ้นก็เขียนได้อี้ หันก่อ บาลีไทยเปิ้นก็เขียนแล้วบ่มีตั๋วซ้อน เปิ้นก็บ่มีตั๋วจุดพินทุนะครับ หันก่อ แต่เปิ้นก็อ่านว่าเอี้ยนะครับ เปิ้นก็เขียนไว้เป๋นตั๋วเป๋นตั๋วของเปิ้นว่า อ่านว่าเป๋นตั๋วเหมือนกั๋นนะครับ อะละหังนะครับ เอาอ่านเป๋นเสียงกำเมืองนะครับ อะละหังนะครับ อะละหัง หันก่อ อันถ้าท่านอ่านบาลีเมืองบาลีไทยบ่เข้าใจ๋นะ กำอ่านนะ ผมได้เขียนไว้ในบรรทัดตี้ 3 แล้วนะครับ เป๋นเสียงกำอู้ของจาวไตยวนเจียงใหม่นะครับ อ่านว่า อะระหังนะครับ หันก่อ อะระหังเนี่ย อ่านตรงตั๋วเลยนะครับ อ่านไปต๋ามหลักก๋านของภาษาไทยนะครับ แปลว่าอะหยังนะครับ แปลว่าเป๋นผู้ไก๋จากกิเลสนะครับ อันเมืองไทย ภาษาไทยเปิ้นก็กิเลสนะครับ กิเลสนะครับ กิเลสนะครับ เขียนเป๋นภาษาล้านนาจาวบ้านได้ในปัจจุบันนะครับ ตังลุ่มนี่หันก่อ ภาษาล้านนาจาวบ้าน เปิ้นก็จะเขียนได้อย่างอี้นะครับ รุ่นนี้มีไม้เยาะไม้ซัดแล้วนะครับ ครบเครื่องหมดแล้วนะครับ มีหกเสียงนะครับ รุ่นแรกๆ นะ มันจะบ่มีไม้เยาะไม้ซัดนะครับ รุ่นแรกๆ นะครับ รุ่นนี้เปิ้นใส่ไม้เยาะไม้ซัดเรียบร้อยหมดแล้วนะ เป๋นนะครับ แหม เป๋นนี่บ่ต้องมีไม้ซัดแล้วนะครับ ตั๋วมันเขียนแค่นี้มันก็เป๋นแล้วนะครับ เป๋นนะครับ ผู้ เสียงโทพิเศษนะครับ ผู้ ไก๋นะครับ อ่านตั๋วละ ตั๋วละนี่เปิ้นเอามาก้ำเฉยๆ นะครับ บ่ต้องไปอ่านเปิ้นนะครับ อ่านว่าไก๋อย่างนี้อย่างเดียวก็พอแล้วนะครับ นี่เปิ้นเอามาใส่หื้อมันงามบ่ได้นะครับ ไก๋นะครับ จากนะครับ หันก่อ อันตั๋วอันนี้นะมันไม้ซัดนะครับ ก็คือเป๋นไม้กักนะครับ แตนตั๋วกะอยู่ตังลุ่มนี่นะครับ หันก่อ โบราณเปิ้นก็เขียนอย่างนี้นะครับ จากนะครับ หันก่อ อันนี้โบราณเปิ้นมี รุ่นแรกๆ เปิ้นก็เขียนกั๋นอย่างนี้นะครับ มันก็เขียนกั๋นอย่างนี้ต่อมานะครับ ไม้ซัดคือไม้กักนะครับ แตนตั๋วกะนะครับ อยู่ตังลุ่มนี่นะครับ อ่านว่าจากนะครับ จากกินะครับ ตั๋วกะไม้กิก็อ่านว่ากิ กิเลสนะครับ เสียงโทปกตินะครับ เสียงโทต๋ายปกตินะครับ เลสนะครับ กิเลสนะครับ กิเลส บ่ใจ้กิเลสนะครับ กิเลสมันต้องตั๋วละนะครับ ต้องใส่ตั๋วละ กิเลสนะครับ อันนี้มันเป๋นกิเลสนะครับ เป๋นผู้ไก๋จากกิเลสนะครับ เฮามาทบทวนภาษาบาลีแหมกำนะครับ ภาษาบาลีต้องอ่านไปเป๋นตั๋ว เป๋นตั๋วของมันนะครับ คือ อะระหังนะครับ บ่ใจ้อระหังนะครับ อระหัน บ่ใจ้ มันอันตี้จาวบ้านเปิ้นอู้เปิ้นอย่างกั๋นนะ มันบ่ถูกนะครับ ไอ้กำว่าอนะ สระอนะ สระไม้ก่อนะ มันในภาษาบาลีล้านนาบ่มีนะครับ มันจะมีภาษาในภาษาจาวบ้านนั่นนะ ไม้ก่อนะครับ อระหังนะ มันบ่ถูกนะครับ ต้องอ่านว่า อะระหังนะครับ อะระหังนะครับ ต้องทำความเข้าใจ๋หื้อดีนะครับ ท่านก็เอาไปศึกษานะครับ จ้วยกั๋นเขียนกั๋นอ่าน อนุรักษ์กั๋นไว้นะครับ วันนี้ผมขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ